สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องของน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้มาเทคานเฮือนอีกแล้วป้าลุง มื้อนี้กับพ่อแล้วก็กับบ่าวต้าสามคน แม่น มื้อที่สอง
เมาแต่เช้า
เมาแต่เช้าๆ พุ้นล่ะป้าลุง เทคานนี่ ไม้ยังบ่ทันเอาออกซ้ำ เทแต่เช้า แต่ว่าโตเทของเช้านี่เอาไปใส่โตหล่อมกลาง หล่อมกลางหาก็ใส่เหล็ก มันได้หันป้าลุง เด้ เอาตัวนี้แหละ มันแข็งแหน่ก็เลยเอาออก แล้วไปใส่โตห้องกลางหั้น
เย้ ผมขอดูพาสปอร์ตคุณหน่อย
<laughs> นุโซกลงมายังน้อน่ะ น่ะ
สรุปคุณเป็นคนเขมรหรือคนลาว
เออ นุโซกอะไร นุโซกลงมาหลิ้นป้าลุง กิดกับเจ้ยสิไปไสน่ะ บ่เจ้ย สิไปไส ดำนา ดำนา โอ้ย ในนี่บ่ได้มีอันไฮ่นาได้ในนี่นะ ฮะ หยังลูก เอ๊ะ ย่างได้ละบาดนี้ ซั่นสิไปแล้วเพิ่น น้ำมาก้อยนี่ก็บ่ได้ไกลป้าลุง เฮาน้ำบาดาลเฮาเอง
เยอะจริงๆ
บ่อนเฮาอันเจาะบ่อบาดาลอยู่ทางนั้นเด้ เด้ เฮาไปสูบมา มาไว้ผสมปูนนี่แหละป้าลุง ตอนนี้พ่อตากับพ่อตาเพิ่นกำลังสมปูนอยู่ป้าลุง ก็ลนให้เข้ากัน แม่น ลนให้เข้ากันเลยจั่งมาน้ำป้าลุง ตัวมื้อก่อนน่ะ เท เมื่อวานนี่เทตัวขานั้นไปหันมานี่ มื้อนี้ลุยเทอีกมื้อที่สองป้าลุง
มื้อนี้แล้วหมด
แม่น
แบบอย่างเดียว
มื้อนี้ก็แล้วแล้วป้าลุงเทคาน นี่ มันแห้ง มันแห้งแล้วก็เทพื้นบ่พอ ถ้าฝนบ่ตก
ขนดินมาใส่ไปเลย
ขนดินมาใส่แล้วก็สิได้เทพื้นป้าลุง ถ้าฝนบ่ตกมา บ่ได้ดำนา
เอาไปเอาดินมาใส่ นี่ขนาด ตามขนาดมันเลย ขุดขนาดออกเลย
เด้ ขนาดบ่อนหันเด้ป้าลุง ບ່ອນບໍ່ທັນຖົມນະ ປ້າ ໂຕຫຍ້າດົກອີ່ຫຼີ. ມື້ນັ້ນເອົາງົວມາ ເພາະວ່າມັนຊຸ່ມ ໄຮ່ນາຊຸ່ມ ງົວເຖິກ ກິນຫຍ້າໜ້ອຍດຽວນະ ເພິ່ນບໍ່ມັກຊຸ່ມ. ນີ້ ມານ້ຳໄວ້ປ້າລຸງບາດນີ້. ລຸງໂຊກເພິ່ນກໍລົງມາຫຼິ້ນວ່າຊັ້ນ. ມານ້ຳໄວ້ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງປ້າລຸງ. ເຮົາໃສ່ເຫຼັກ ໃສ່ເຫຼັກແລ້ວ ແລ້ວກໍໃສ່ໄມ້ອັນນີ້ ແລ້ວກໍກຽມຊິໃສ່ ກຽມຊິເທຄານປ້າລຸງ ກຽມຊິເທບາດນີ້. ມານ້ຳແລ້ວກໍປະສົມຫີນ ແລ້ວກໍມາຖອກເທເລີຍ. ສົມປູນແລ້ວ ແລ້ວໃສ່ກັບຫີນແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິເອົາໃສ່ນີ້ເລີຍປ້າລຸງ ບາດນີ້ເທຄານເລີຍ.
ຕ້ອງໃສ່ຄຸ ມັນຢູ່ໃກ້
ຢູ່ໃກ້ ຕົວນັ້ນຈັ່ງໃສ່ຄຸ. ນີ້ ຊ່ອຍກັນປ້າລຸງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຈ້າງຊ່າງ ເພາະພໍ່ກໍເຮັດເປັນຢູ່ປ້າລຸງ ແລ້ວກໍຊ່ອຍເພິ່ນເຮັດເອົາເອງ. ຈ້າງຊ່າງກໍແພງເຕີບຢູ່ດອກປ້າລຸງເອີຍ. ແມ່ນ ຊ່ວງນີ້ພັດແຮງເງິນຂຶ້ນຊ້ຳ ແຮງແພງຄຸມື້ນີ້. ເຮັດເອົາເອງປ້າລຸງ ເຮົາກໍໄດ້ປະຢັດຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນຳ. ແນວເຮັດບໍ່ໄດ້ກໍປູນກັບຫີນກັບຊາຍ ຊື້ມາ ສັ່ງມາແລ້ວກໍມາເທເອົາເອງເລີຍ. ເບິດຫີນໄປໄດ້ລໍ້ໜຶ່ງ ລົດເຂັນໜຶ່ງ. ລົດເຂັນທີສອງປ້າລຸງ.
ລົດທີສອງມາແລ້ວ.
ແມ່ນ ລົດທີສອງ. ອືຫື.
ໃສ່ນ້ຳໃສ່
ກໍຊິແລ້ວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍປ້າລຸງ.
ໃຊ້ເວລາ
ໃຊ້ເວລາຢູ່ສອງມື້ ສອງມື້ສອງວັນ.
ກໍດີແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີວຽກ
ເຮົາບໍ່ທັນດຳນາປ້າລຸງ ຖ້າເຮົາດຳນາພັດບໍ່ໄດ້ເຮັດອັນນີ້ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນດຳນາກໍເລີຍມາເຮັດ ມາເທຄານກ່ອນ.
หินเบิดป้าลุง ถมเบิดแล้วนี่ นี่ ตักหินต่อ แล้วก็หิ้วแล้วได้หั่นป้าลุง ตัวนั้น ตัวนี้เต็ม เต็มแล้วตัวนี้ ให้ล่างหิ้วเลยตัวนี้ มันใกล้ตักใส่ตักใส่เอา ใกล้สิแล้วแล้วป้าลุง คานนะกะ ยังบ่หลายปานใด หินอีกรถสองรถก็พอละ ลุยป้าลุงเอ้ย แต่เช้าจนค่ำเลย ฮ้อนขนาด ได้หาแดดมาเลยนะ ป๊าด ต้องฮ้อนอ้าวขนาดเลยป้าลุงเอ้ย ฝนตกก็ยังไค กะล้นอีกป้าลุงบัดนี้ เฮาก็บดปูนไปอยู่ห้ากระสอบป้าลุง ปูน เทคานบดปูนไปห้ากระสอบ ยังสิเทพื้นอีกป้าลุง แล้วเฮาก็เอาดินเข้ามาใส่อีก ให้มันสูงขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็เทพื้น ยังสิเอาเหล็กมาใส่เฮ็ดเป็นตาหน่างอีกเด้ป้าลุง เฮ็ดเป็นตาหน่างกันอย่ามันแตก ย่านพื้นแตก ใส่เอาตาหน่างเอาก็ได้ หรือว่าซื้อเหล็กมาสานตาหน่างเอาก็ได้ป้าลุง หินประมาณสองรถ ก็ปูนกับทรายยังอยู่ สำเร็จแล้วป้าลุง บัดนี้ สอง ลงมาตะแลงเฮาเฮ็ดสองอัน อันนี้ สองคานนี้ คานนี้กับคานข้างนั้น ตอนเช้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคาน ยังทราย ปูนกับทรายน้อยหนึ่ง แล้วล่ะป้าลุง มานี่มีขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี